ภาพอันนั้นอีกแน่เลย
วันนี้เราก็มาเจอกันเพื่อนกันนะครับ
ค่ะ คือแบบ จังอีกหมอนสองครับหนึ่ง แมนเขาไม่ใช่คนบ้านะ
เธอบ้าไปแล้ว เธอบ้าไปแล้ว
โอ๊ยตักตาจะของให้หนูทำไปได้นะ
อันนี้ก็กำลังจะซ้อมดีดกันอยู่นะ เฮ้ย นุ่นคุยนุ่นไม่ได้คุยคนนี้เห็น
รอ
เฮ้ย อุ้ย
สีเดียวไม่ดำมาเยอะ
ดังค้าง
เขาจับหัวมัน สองเที่ยเราเลยนะ
โอ๊ย ดังค้าง
อุ้ยโทรบอกยายก่อนเด้อสนะ โอ้ย เอาเมียอยู่ไหน
ดูสภาพดิครับ โคตรจะดูดีเลยอ่ะ
เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา
ไม่เอาอะไร กูเซฟแล้ว
ลบทิ้ง ลบทิ้ง
กูไม่ได้เอาลง
มึงไม่ต้องแอบ เมื่อวานมันก็ไม่ มิวบอกว่าที่มิวแรกนี่ไม่กระทายด้วยล่ะ
เฮ้ย ถ่ายรูปให้แน่ โอนไป มองเครื่องบิน ไม่ใช่
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ ย้ายเป็นรายงานจ้ะ ว่าหันหลับเลย
ตืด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  ฮัลโหล แม่บอ
ลาบอลูกหลา
อยู่ใสนี่
จ้า อีหลีบอ
เงินเดือน 15,000
ฮัลโหลยาย มื้อนี้หนูกลับแลงเด้อ
ปุ๊บ